นะกับแซนเนี่ย ได้มีการหลังจากเกิดเหตุนะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย กติกเนี่ยได้ส่งภาพเนี่ยให้กับโบทีเคโดยผ่านโปรแกรมไลน์นะครับ แล้วก็ยืนยันว่า ภาพเนี่ยเป็นภาพที่แตงโมเนี่ย นะครับใส่เสื้อผ้าวันที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโบทีเคก็เอาไปโพสต์ในอินสตาแกรมแล้วก็มีสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปก็แชร์ต่อไปจำนวนมากนะครับ ซึ่งต่อมาวันที่ยี่สิบแปด นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ทั้งสองเนี่ยได้ไปออกรายการโหนกระแส นะครับแล้วก็ได้มีการนำภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย โดยทางกติกเนี่ยได้นำไปแสดงในรายการ แล้วก็ทางแซนเนี่ยนะครับได้ยืนยันว่าเป็นคนถ่ายภาพโดยใช้มือถือของแตงโมเป็นผู้ถ่าย นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ แซนเนี่ยยังได้ไปออกรายการเมื่อวันล่าสุดนะครับ ยืนยันว่าภาพเนี่ยเป็นคนถ่าย แต่จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนะครับพิสูจน์หลักฐานทางภาพอะไรเนี่ยนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย พบว่าเป็นภาพที่ ไม่ได้มีการเกิดขึ้นจริงบนเรือเป็นภาพตัดต่อนะครับซึ่ง ก็เป็นการเอามายื่นต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตอนที่เป็นตกเป็นสถานะผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับสภ.เมืองนนทบุรีแล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็นำไปใช้ในศาลด้วยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยมาดำเนินคดีสามมาตรา นะครับก็คือมาตรา ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมปลอมและใช้เอกสารปลอมแล้วก็อีกข้อหานึงก็คือนำ ไร้ซึ่งประโยชน์ก็คือภาพเนี้ยเอาไปไร้ซึ่งประโยชน์ตามมาตราหนึ่งแปดแปดนะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท สามข้อหา
นี้จะดำเนินคดีกับใครบ้างครับ
ก็คนแรกก็คืออ่า กติกคนที่สองก็คือแซน ส่วนคนที่สามเนี่ยนะครับสามก็เป็นเรื่องของคนที่ตัดต่อให้ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนของดี เอส ไอ อยู่นะครับซึ่งอันนี้เราก็เลยดำเนินคดีนะครับในข้อหา ทั้งสามข้อหาเนี่ยก็คือ ในขณะนี้คือกติกแซนกับพวกนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีใครบ้างนั้นก็เดี๋ยวรอ ข้อมูลที่เราอ้างพยานผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายเนี่ยนะครับจะประมาณสิบปากในคดีนี้นะครับให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเรียกมาสอบปากคำ
อืมในส่วนของ ดี เอส ไอ ที่บอกว่าจะต้องไปตรวจเพิ่มเนี่ยค่ะได้ได้ข้อมูลกลับมาหรือยังคะ
ก็อันนึงก็รู้แล้วว่าเป็นภาพตัดต่อ
อืมอีกสองสถาบันยัง
อย่างอย่างก็เดี๋ยวอันนี้ผมอ้าง พี่ยักษ์กันตพลศรียธรรมมาเป็นพยานด้วย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่นะครับสถาบันมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโบทีเค
อืม
แล้วก็มีทั้ง คณะนักปกกิจหมอนวัชชัย
อืม
นะครับเนี่ยซึ่งอยู่นี้เกือบทั้งสิ้นนะครับ
อืมค่ะ
มามายืนยัน
อืมจริงๆเหมือนทาง ดี เอส ไอ เพิ่งจะได้ภาพต้นฉบับจากพี่โบทีเคไปเมื่อประมาณวันที่แปดเมษายนสงสัยเขาน่าจะใช้ภาพต้นฉบับอันนี้ไปตรวจใหม่หรือเปล่า
ใช้ภาพตัวนี้ภาพของโบทีเคล่าสุดไปตรวจใหม่
อ๋อ
ครับเพราะว่ามัน
เป็นภาพใหญ่กว่า
มันจะ ใช่ครับซึ่งก็คือเป็นภาพเดียวกับของเอกอะไรแต่ว่าเขาเอาจากโบทีเคเพื่อเข้าสำนวน
อืม
จริงๆคดีเนี้ย เราไม่ได้กังวลอยู่แล้วเราเพียงอยากจะรู้ว่า ความยุติธรรมมันมีจริงไหมที่สภ.เมืองนนทบุรีผมก็ได้มีการพูดคุยกับผู้การนนทบุรีนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็ตัวรองผู้กำกับสอบสวนที่นี่ที่มีย้ายมาใหม่
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นคนใหม่หมดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับท่านก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้เต็มที่
อืม
เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นคือคดีนี้เดี๋ยวพอสุดท้ายเนี่ยทางดีเอสไอเนี่ยก็ต้องไปดำเนินคดีกับพวกนี้กับตำรวจอยู่ดี
อืม
ในข้อหาที่ ที่มีการ ยื่นนะครับหลักฐานต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแม้กระทั่ง อาจจะมีทนายความด้วยรอรอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมก่อน
อืม
แล้วเราก็จะไปดูว่าใครเป็นคนยื่นหลักฐานเนี่ยที่ศาลนนทบุรี
อืมค่ะเหตุผลที่เลือกสภ.เมืองนนท์อีกรอบหนึ่งเพราะอะไรคะวันนี้
เป็นเป็นเป็นเจ้าของสำนวนอยู่แล้ว
อ๋อ
อันการที่เขามายื่นหลักฐานที่สภ.เมืองนนท์ผมก็ต้องมาแจ้งพื้นที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็รอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
อืม
นะครับแล้วก็จะดูว่ามีใครที่ผมว่ากับพวกเนี่ยก็จะดูว่าทนายความยื่นไหมเป็นคนยื่นให้กับกติกไหมที่ศาลนนทบุรี นะหรือมีใครที่ตัดต่อให้สองคนนี้ไหมนะก็จะก็จะมีหลายคน
อืมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.นี้คือเปลี่ยนชุดใหม่หมดแล้วคนเก่ายังมีอยู่บ้างไหมคะ
อืมเอาเราเชื่อว่า ไม่มีผลต่อต่อคดีนี้เพราะว่าผู้การก็มาใหม่ผู้การ
อืม
มาจากชลบุรี
อ๋อ
นะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ย้ายมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
นะรองรองกับสอบสวน
ค่ะ
แล้วก็ตัวผู้กำกับเองก็ย้ายมาใหม่ นะครับก็เป็นถ้าผมจำไม่ผิดเป็นลูกน้องของพี่อู๊ดอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อืม อ๋อ
ก็รู้จักกันอยู่นะครับและตัวผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อืม
พลตำรวจโทสุรพลเป็นบุตรพี่กบก็ย้ายมาใหม่ ทั้งหมดคือย้ายใหม่หมดซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้มาตั้งแต่แรกดังนั้นผมเชื่อว่าก็น่าจะทำตรงไปตรงมาแล้วก็หลักฐานที่เรานำมามอบเนี่ยก็เป็นหลักฐานที่มีการชี้ชัดแล้วว่าว่าภาพนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อืมพี่อาจพอบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่า คุณกระติกคุณแซนและพวกเนี่ยคำว่าพวกเนี่ยน่าจะมีอีกสักกี่คนคะ
ก็อย่างน้อยก็ต้องมีคนทำภาพตัดต่อให้เขาซึ่งเราก็อยู่ในใจเรามีอยู่แล้วคนหนึ่งคุณบนเรือนั่นแหละอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทนะเนาะ
อ๋อ โอเคหนูเดาออก
เราก็คิดว่าน่าจะเป็น คนหนึ่งนะแล้วก็ทนายความว่าไปยื่นในศาลไหมถ้าทนายความไปยื่นหลักฐานนี้ในศาลก็ก็ร่วมกันอยู่แล้ว
อื ม อืมวันนี้คือยังไม่ระบุชื่อคำว่าพวกใช่ไหมคะ
ยังยัง คือเรารอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคดีนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาแจ้งความเนี่ย
อืม อืม
เราแจ้งเนี่ย ขั้นตอนของตรงนี้มันใช้เวลาอีกประมาณสักไม่เกินสามเดือน
โอ
นะเพราะว่ามันก็ต้องรอให้ศาลนนทบุรีตัดสินก่อนแล้วผมก็จะไปขอคัดเอกสาร
้
ว่าใครเป็นคนยื่นภาพนี้ที่ศาล
อืม
ที่ศาลนนทบุรีถ้าเกิดเป็นทนายความยื่นก็เอาทนายยื่น
อืมประเด็นภาพตัดต่อน่าจะเคลียร์แล้วเนาะ
มันมันจบมาแล้ว
อืม
มันวิเคราะห์จบมาแล้วผู้เชี่ยวชาญจบแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีสถาบันยืนยันมาแล้วว่าตัดต่อตัดต่อจริง
ค่ะ แล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีของคุณแตงโมเป็นยังไงบ้าง
คือทางที่แตงเขาทำต่อเนื่องตลอดนะ อ่า ตอนนี้ที่ที่รอคือผลมือถือของสถาบันนิติเวช กระทรวงยุติธรรม ที่ มีรองผอคนหนึ่ง กักเอาไว้ไม่ยอมส่งให้กับทางดีไอ
อ้าว
ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่เกือบเดือนแล้วเดือนกว่าละเกือบสองเดือนละตั้งแต่รองผอคนเนี้ยเอามือถือแตงโมไปเนี่ย
อืม
ไม่ส่งคืน ไม่ส่งผลกลับมาให้ดีไอ อันนี้ก็
แต่ไหนบอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วนี่
สัปดาห์นี้เขาจะมีการยื่นหนังสือไปที่ผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าทำไมเหตุใดถึงไม่ยอมส่งผลกลับมาให้ดีไอด้วยเหตุผลอะไร
อืม
แล้วก็สองก็คือว่าทาง ที่มีการขอสำนวนไปที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีหรือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ไปใช้อำนาจศาลว่าศาลจะให้หรือไม่ให้อันนี้ก็คือก็ยังไม่มีคำตอบแต่ที่ผมยื่นไปที่ศาลเนี่ยอาญาเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ปรากฏว่าเขาอ้างว่าคดีอยู่ระหว่างศาลพิจารณา
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมก็รอได้เพราะเขาอ้างอยู่ระหว่างศาลพิจารณาส่วนหมอนิติเวชเนี่ยก็หัวหมอเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ก็อ้างว่า เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในพิจารณาของศาลแล้วอ่าก็ยังไม่ให้แต่ของอ่าพิสูจน์หลักฐานนี่ให้มาหมด ให้ความร่วมมือหมดคือให้มาเป็นไฟล์วิดีโอเลย
อืม สรุปว่าที่พี่อัดยื่นไปสี่ห้าฉบับเนี่ยมีพิสูจน์หลักฐานแค่สำนักงานเดียวที่ตอบกลับมา
ให้ให้หมดนอกนั้นเนี่ยไม่ให้ ไม่ให้
แต่ว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรที่มันสำคัญบ้างไหมคะหรือว่า
ก็คือก็คืออันนี้ไงผล ผลต่างๆที่อยู่ในห้องแลบของเขา นะครับก็เขาให้มาเป็นนี้
อืมแต่
มันก็เป็นประโยชน์
แต่ในผลของนิติเวชที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือการตรวจสอบอะไร
อ๋อเขาอ้างว่าเขาอ้างว่า
ไม่ได้
รอศาลตัดสินก่อน
อย่างเงี้ยประเด็นเนี้ยไปขอหลังจากศาลตัดสินได้เลยไหม
ได้เลยเพราะว่าศาลก็ยังยืนยันในในในคำสั่งว่าทุกอย่างยังถือว่าการออกหมายเนี่ยออกหมายโดยโดยชอบแล้วก็เป็นเป็นไปตามที่ผู้ร้อง ยื่นก็คือผมเป็นผู้ยื่นถูกต้องดังนั้น ตัวนี้เขาอ้างมาว่าการที่ผมไปคัดเนี่ยหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีสองก็คือว่าเอาเอาไปใช้ในในทางเผยแพร่สื่อมวลชนซึ่งเราก็อยากจะเรียนเลยว่าทุกอย่างคือผมก็ต้องเอาไปให้ทาง ดีไอถูกไหมแต่เมื่อคุณบอกว่าอ่ะคดีอยู่ในศาลพิจารณาพวกผมรอได้ เดี๋ยวให้ศาลตัดสินก่อนยี่สิบสามพฤษภา
อืม
อ่าเราก็ใช้หลายช่องทางเพราะผมก็มีคดีที่ศาลนนทบุรีอยู่ทั้งหมดสามคดีผมก็ใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วของหมอนิติเวชไม่ให้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
อืมแสดงว่าสภา
มันก็จะมีความ
ไม่มีข้ออ้างแล้ว
ไม่มีข้ออ้างแล้วแล้วก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้น เมื่อเราได้ผลทุกอย่างมา
อืม
อ่ะพี่อัดครับแล้วหลังยี่สิบสามพฤษภาเนี่ยหลังจากที่ศาลมีการตัดสินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับทางคนบนเรือ
ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้ว่าถ้าศาลยกฟ้อง ว่าทั้งหมดไม่ได้ประมาท มันก็ชัดเจน
อืม
อืม ถึงศาลถึงศาลจะตัดสินยังไงก็ช่างมันไม่ได้มีผลต่อคดีแต่สำคัญคือเอกสารที่อยู่ในศาล ที่อ้างมาตลอดว่าไม่ให้คัดไม่ให้คัดเนี่ย ทีเนี้ยจะอ้างอะไร จ้างอะไรมันไม่มีสิทธิ์อ้างแล้ว นะครับผมคิดว่าศาลนนทบุรีก็ต้องอนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทำการคัดได้
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ภาพที่มีการตัดต่อตามที่เราได้มีการตรวจสอบกันแล้วเนี่ยจะมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่มีการแจ้งความกันในวันนี้
ไม่วันนี้เราแจ้งว่าเอาที่เราชัดเจนแล้วเราพิสูจน์แล้ว แม้ทั้งภาพที่ สองจุดหนึ่งสาม เนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหา เขาจะให้การยังไงก็ได้เขาจะทำหลักฐานเท็จยังไงก็ได้ไม่มีความผิดตามกฎหมายคือเราต้องแม่นกฎหมายนะการที่จะเอาผิดกับคนบนเรือ นะไปเอามาตราหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง แปดสาม สี่เอาไม่ได้เพราะเขาเป็นผู้ต้องหา เขาจะให้การยังไงเขาจะให้การเท็จยังไงก็ได้เขาจะพูดเท็จยังไงก็ได้เขาจะทำหลักฐานเท็จอะไรก็ได้แต่ ไอเนี่ยยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกอ่ะ มันไม่ใช่มันเป็นการปลอมและใช้ ไม่เหมือนกัน นะร่วมกันปลอมและใช้
ครับตอนนี้เรามีผลการตรวจจากสถาบันประมาณกี่สถาบันครับที่ใช้ในการเป็นหลักฐาน
ที่เขาส่งไปเนี่ยตอนนี้ส่งไปสองสถาบัน
สองสถาบันเป็นสถาบันของการศึกษาหรือว่ายังไงครับ
ทั้งการศึกษาทั้งของของนิตินิติเวชศาสตร์
อ่า ยืนยันทั้งสองว่าเป็นตัดต่อ
ยืนยันนั้น คือเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่ยักษ์เข้ามาให้การเองแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาก็หลักฐานมาให้เอง
อ๋อแสดงว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยเหรอครับ
ใช่เพราะเราอ้างอยู่อ้างทาง
เมื่อไหร่
ก็หลังเดือนพฤษภา
หลังเดือนพฤษภาก็คือหลังตัดสินทุกอย่างแล้ว
หลังยี่สิบสามพฤษภา ใช่เพราะผมมาแจ้งวันนี้เพื่อเพื่อให้ ตามที่ตกลงไว้ว่าจะมีการดำเนินคดีกับคนบนเรือผมก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนแล้วว่าเราไม่ได้อยู่นิ่งเพราะนั้นเราเราทำทีละสเต็ป
แล้วในฐานะที่เป็นภาคประชาชนในการค้นหาความจริงตอนนี้เรามีการไปตรวจสอบหรือว่าหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มไหมครับนอกจากที่เราทำมาตลอด
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นหน้าที่ของดีไอนะเพราะว่าทุกอย่างเราเราส่งให้ไปหมดแล้วนะครับแต่แค่สอบพยานเพิ่มเติมสอบผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรตอนนี้ก็ทำอยู่
พี่อาจคะค่ะมาตราที่พี่อาจมาแจ้งความในวันนี้มีอะไรบ้างคะเผื่อคนเขาไม่รู้อะค่ะ
แล้วก็อยากอยากจะรู้เรื่องของโทษด้วยครับว่ามีโทษร้ายแรง
ยังปลอมและใช้เนาะ ก็ใช้มาตราสองหกสี่กับสองหกแปดปลอมและใช้เนาะ ส่วนหนึ่งแปดแปดเนี่ยโทษห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทอันนี้ใช้มาตราหนึ่งแปดแปดนะครับ ก็คือผมก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับกติกและแซนกับพวกนะครับในการปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม รวมทั้งเป็นการทำให้ไร้ซึ่งให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเอกสารใดๆของผู้อื่นในประการที่น่าทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนอันเป็นสาเหตุในการรวบรวมเอกสารและพยานหลักฐานต่างๆของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาภัทรวีรพงศ์หลงเชื่อว่าเป็นภาพถ่ายจริงในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดแปด สองสี่และสองแปดจนกว่าคดีถึงที่สุดนะครับเราก็เอาทั้งภาพถ่ายภาพจากอินสตาแกรมของโบโบแรงต่างเอกสารหลักฐานพิสูจน์อะไรต่างเอามามอบให้พนักงานสอบสวนพร้อมรายชื่อพยานอันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอ
เราคนในเรือนจำอยู่ไหมคะ
ก็ต้องสอบครับสอบข้ามสอบแอนแอนนา สอบอาอ้ามแยม ที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้เหลือเยอะไหมครับในส่วนของพยาน
ก็ส่วนของของอ้ามแยมเราก็รู้ว่าเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือ ที่ในเวลาที่เกิดเหตุ
เขายอมรับไหมครับว่าเขา
ไม่รู้แต่เรามีหลักฐานว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน
อืม
ก็เดี๋ยวให้เขาไปสอบ
อยู่ละแวกแถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชี้พิกัดเลยได้ไหมคะ
เออนั่นแหละ
ยังเปิดอยู่ไหมคะร้าน
ผมไม่แน่ใจเป็นหน้าที่ดีไอแต่ผมรู้ว่าจากข้อมูลโทรศัพท์มันเชื่อมว่าอ้ามแยมเป็นเจ้าของร้านที่มีการแก้โทรศัพท์มือถือ อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากัน ในในในขั้นตอนของการสอบสวนเขาว่าเขาจะรับหรือไม่รับอันนั้นแต่ทางทางเรามีหลักฐานว่าเขาเป็น เจ้าของร้าน
อืมค่ะแล้วในส่วนของการลงเรือที่พี่อ่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีพยานปากสำคัญไปชี้พิกัด
ก็ยังยันเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าดีไอก็ติดเรื่องของคดีหมูเถื่อน แล้วก็คดีไอ้ตึกสตงแล้วก็คดี คดีอ่าหมูป่าของชุมพร แต่ตอนนี้ก็เขากลับมาทำของเราแล้วกลับมาทำแตงโมต่อ
อืม
นะครับวันศุกร์นี้มีการประชุม
อ๋อตกมีการประชุม
อ่าวันศุกร์นี้มีการประชุมร่วมประชุมที่แบ่งหน้าที่กันไปทำทุกฝ่าย ก็จะมีการ
เราไปทำหนูไปทำข่าวได้ไหมคะวันศุกร์
ได้ได้น่าจะได้ เอา
พี่อ่านไปด้วยไหมคะ
ผมไปพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการนำพยานเรื่องของตึกสตง
อืม
ที่มีการหัวประมูลแล้วก็ที่มีการลดสเปคที่มีการทุจริตอ่ะพรุ่งนี้เราไปดีไอเก้าโมงครึ่ง
อืม
มีมีมีพยานไปพรุ่งนี้ด้วย
แต่ในคดีของคุณแตงโมวันศุกร์พี่อ่านไม่ได้มา
วันศุกร์ประชุม แต่วันผมยังมีวันพฤหัสไปดีไอ
อืมคดีอะไรคะ
คดีบุหรี่ไฟฟ้าที่รับเป็นคดีพิเศษแล้ว
อ๋อ พี่อ่านก็ทำหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ แต่อย่าทิ้งพี่แตงโมเนาะไม่ทิ้ง
แตงโมทิ้งไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นมันเป็นของที่เรายอมเขาไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องเอาถึงที่สุดอยู่แล้ว
ก็คืออยากอยากให้พี่อาจนะครับได้ฝากถึงประชาชนหน่อยตอนนี้มีความกังวลว่าในเรื่องของคดีคุณแตงโมเดี๋ยวมันจะเงียบหายไป
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้ครับผมได้คุยกับท่านทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าท่านยืนยันว่า
อืม
สั่งการเนี่ยทุกอย่างคือ เอาถึงที่สุดนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวล เรื่องหมูเถื่อนที่พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรกังวลก็ไม่ต้องกังวลเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีก็ดำเนินการสั่งให้เอาถึงที่สุดทุกฝ่าย นะครับและยิ่งเมื่อวานผมไปแจ้งความเรื่อง การลักของกลางไปขายอ่ะไก่อ่ะรัฐมนตรีท่านก็ทราบแล้วก็สั่งให้มีการดำเนินการแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของตึกสตงเนี่ยที่ผมไปกล่าวโทษเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ออกหมายจับแล้วแล้วก็ดำเนินการแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของการหัวประมูลเรื่องของการลดสเปคเรื่องของอะไรต่างๆก็จะมีผลตามมาอีกที่เกี่ยวข้อง
อืม เห็นแว่วๆว่าเหมือนจะมีการแบบปรับครมหรือใดๆอะไรเงี้ยสมมุตินะพี่อาจมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจริง
ไม่ไม่มีผลคือผมเชื่อว่าไม่มีผลหรอกเพราะว่า เราเราเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรี หรือครม.จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าไม่มีผล ไม่มีผล อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าชุดทำคดีเนี่ยชุดท่านคนดีที่ทำพี่ยักษ์เนี่ยเขาตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แล้วเขาไม่เอาชื่อเสียงเขามาแลกอยู่แล้วแล้วก็อธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำเขายืนยันมาตลอดอยู่แล้วว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดู ให้สบายใจได้ก็ดูอย่างคดี เอ็นเจคอนก็ได้ขนาดแซมกับ
ค่ะ มีเนาะ
มีเนี่ยเห็นไหม
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อัยการสั่งไม่ฟ้องเขายังแย้งเลย
อืม
ดังนั้นเขาแย้งหมด
ค่ะ
ต้องต้องเข้าใจกัน
โอเคไหม
เป็นไงไหม
โอเคครับทางฝ่าย ที่
มีเข้ามาคุย
ไม่อยู่ ก็มีการนำมาแล้วก็ให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของคดีอาญาครับ มีไฟล์อะไรต่างๆ
นี่นี่หมด มีไฟล์มีทุกอย่างหมดเนี่ย
ก็คือตั้งแต่วันแรกที่มีการเก็บรวบรวมมาเราก็มีการส่งตรวจอะไรทุกอย่างแล้ว
ใช่ บอก ใช่
มีผลยืนยันด้วยไหมครับพี่ครับ
อ่าเดี๋ยวรอเข้ามาให้
ผลยืนยันก็คือรอจากทาง ดี เอส ไอ เหรอครับ
เดี๋ยวเขามาเองเขามาให้เอง
อ๋อ
เราอ้างไว้ได้ในบัญชีพยาน
ครับผม
เราอ้างไว้ในบัญชีพยาน
แล้วตอนนี้เราอยากให้อีกฝ่ายได้มีการออกมาพูดอะไรไหม
ไม่เป็นไรเขาเขาปล่อยเขาทำกันอีก
ครับ
โอเค ได้ ผมทำไฟล์มาแล้ว นะแล้วก็มอบวัตถุพยานทุกชิ้นไปแล้วก็ อ้างพยานทุกคน เนาะทำเป็นคดีเรียบร้อย
ถ่ายได้ไหมคะ
ไปแล้ว เป็นคดีเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ขออนุญาตนะครับ
จริงๆการแจ้งความนี่มันก็
เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายของ
ค่ะ
ของประชาชนที่ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืม
เมื่อเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน นะฮะประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้ใช้สิทธิทางกฎหมายได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เรามาร้องเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งทางผู้ต้องหาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีถ้าหากว่าสามารถ พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นเรื่องเท็จก็สามารถดำเนินคดีผมได้ในข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
อืม
แสดงว่าถ้าในอนาคตนะสมมุติว่าภาพปรากฏว่ามันไม่ได้ตัดต่อพี่อัดก็ยินดียอมเลย
ก็ยินดียินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราทำนี้เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนั้นผมไม่ได้กังวลแล้วผมก็มั่นใจว่าภาพเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีจริง
ค่ะ เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั่วโมงกว่าพี่อัดเขาคุยอะไรกันบ้าง
นั่นก็คือเขาก็พิมพ์คำให้การแต่เนื่องจากว่าพี่ทำคำให้การมาแล้ว
อืม
มันก็ไวขึ้นไงพนักงานสอบสวนก็สะดวกขึ้น
โอ้นี่ขนาดเขียนมาแล้วเบื้องต้นยังนานขนาดนี้แสดงว่า
ก็ก็ทำคำให้การมาหมดแล้ว
มีการคุยกับพี่อัดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ก็เขาก็ตรวจสอบไงว่าที่มาของภาพยังไงรายละเอียดยังไงนะครับก็ก็ก็ทำให้เขา ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเพราะถ้าเราไม่ทำคำให้การมาเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นวันนะ
อื
อืม
แล้วก็มันเนื่องจากน้องเขาเข้าเวรด้วยเราก็เกรงใจเขาเราก็ทำให้การมาเขาก็สอบแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อืม พี่เอกครับแล้วตอนนี้เรามีความมั่นใจมากแค่ไหนในส่วนของคดีเนี้ยที่เราเดินทางมาแจ้งความที่ทางสภ.นนท์นะครับได้มีการดำเนินการ
ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าน้องพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมา
อืม
แล้วก็ ตัวผู้กำกับเพิ่งย้ายมารองผู้กำกับเพิ่งย้ายมาเพราะว่าชุดสภ.เมืองนนท์เพิ่งย้ายมาหมด
ครับ
แล้วก็ตัวผู้การเมื่อเช้าก็การันตีกับพี่เองว่า ตรงไปตรงมาเพราะเพิ่งย้ายมาและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เพิ่งย้ายมาก็ยืนยันว่าทุกอย่างว่าไปตามพยานหลักฐาน ไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามาแทรกแซงได้
อ่า
หรือจะมาช่วยในในนี้ได้กลับเป็นคุณกับตำรวจได้ซ้ำไป ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นจริงที่เรามีการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยตำรวจก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ในคดีที่อนาคตข้างหน้าตรวจตกเป็นผู้ต้องหา ก็นี่ไงก็เขาทำหลักฐานเท็จมาก็คือปลอมไม่ใช่เอกสารปลอมเนี่ยแล้วก็มีการ ทำภาพตัดต่อมาเนี่ย พนักงานสอบสวนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ว่าอ่ะก็เนี่ยเขาเขาเพิ่งมาทราบความจริงจากที่ผมมาแจ้งความ
อื
เขาก็ไปใช้ได้ถ้าตำรวจถ้าตำรวจกินปลานะ
ม อืม แบบนี้ทางที่เขารับหลักฐานตรงนี้มาเขาไม่มีปัญหาเนาะถ้าสมมติว่ามันเป็นภาพตัดต่อจริงๆอะไรเงี้ย
ก็ก็ต้องถูกก็ดำเนินคดีอยู่แล้ว นะดำเนินคดีก็เรียกมาแจ้งข้อหา ทางกลุ่มผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธต่อสู้คดีก็ว่ากันในศาล
อืม
เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาเขาศาลนั้นเป็นผู้พิพากษาว่าเขาผิดหรือถูกเราเป็นผู้นำความจริงมาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
ส่วนแซนจะให้การยังไงกติกจะให้การยังไงหรือจะไปหลักฐานยังไงก็เป็นสิทธิ์ทุกฝ่ายก็คือแฟร์กัน นะไม่ต้องไปท้าเดิมพันกันไม่ต้องไปว่าเออไปเสียแรงเอต้องวางเงินห้าแสนล้านนึงหรือไปกับใครไม่จำเป็นเนี่ยเอาของจริงดีกว่าแจ้งความจริงดำเนินคดีจริงถ้าไม่จริงมาดำเนินคดีกับผมผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วแฟร์กับแซนแฟร์กับติ๊กนะครับถ้าไม่จริงนะก็สามารถดำเนินคดีได้
อืมอืมอืม อืม
อ่ะ ก็สุดท้ายละ เมื่อกี้แซนเขาก็ฝากมาบอกว่าสามปีแล้วนะลุงเราอยากจะฝากอะไรถึงน้องเขาไหมครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องฝากอะทุกอย่างก็ว่าตามหลักฐานมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้
อ่า
มันยังมีอีกหลายคดีในชีวิตของแซนเนี่ยกับคนบนเรือเนี่ยต้องดูกันยาวๆบอกแล้วไงสามปีที่รอคอย